เราไปเที่ยวกันที่จังหวัดอุทัยธานีกันดีกว่านะครับ ท่องเที่ยวชมไม้ดอกไร่สตรอเบอรี่หุบเขาป่าตาด บรรยากาศการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีในช่วงวันหยุดคึกคัก มีนักท่องเที่ยวทั้งแบบเดินทางเช้า ไปกลับเย็นและพักค้างแรมที่หุบป่าตาด แชร์ภาพสวนดอกไม้เมืองหนาวสารพัดบานอวดโฉม ให้ได้ถ่ายทอดภาพอวดโฉมช็อป ชิมสตรอเบอรี่กันไม่ขาดสาย คาดเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะคึกคักมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัว ที่จังหวัดอุทัยธานีบรรยากาศการท่องเที่ยวพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เป็นไปอย่างคึกคัก มีทั้งผู้คนที่พากันเดินทางมาท่องเที่ยวแบบพักค้างแรม รวมถึงไปเช้าเย็นกลับก็มากันตั้งแต่เช้า อย่างที่บริเวณหุบเขาป่าตาด ป่าดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์ บ้านชายเขา ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ช่วงนี้ยังคงมีมนต์เสน่ห์ของนักท่องเที่ยวที่เดินทางกันมา นอกจากสวนดอกไม้แล้วยังมีสวนสตรอเบอรี่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเลือกซื้อ เลือกชิมสตรอเบอรี่สดๆจากสวน และเก็บภาพสวยๆ ซึ่งทางด้านนายสงกรานต์แซ่ลี อายุ 40 ปีและภรรยาเป็นสองสามีภรรยาชาว อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของไร่สตรอเบอรี่ที่หุบป่าตาดเล่าว่าตนกับภรรยามีความเชี่ยวชาญ และครอบครัวมีประสบการณ์ในการปลูกสตรอเบอรี่มาอย่างยาวนาน จากการที่เคยปลูกสตรอเบอรี่อยู่ที่เชียงใหม่มาก่อน จึงรู้ว่าพื้นที่ไหนจะสามารถปลูกได้ และให้ผลผลิตดี ซึ่งพื้นที่บริเวณหุบป่าตาดเราสามารถใช้ปลูกสตรอเบอรี่ในช่วงฤดูหนาวของทุกปีได้ดีมากโดยใช้พันธุ์พระราชทาน 80 ซึ่งปีนี้ที่สวนก็มีผลผลิตเป็นปีที่ 4 แล้ว และช่วงนี้แปลงสตรอเบอรี่เป็นรุ่นที่ 2 ซึ่งกำลังเจริญเติบโต จะสามารถเก็บผลผลิตได้ในช่วงต้นเดือนมกราคม ซึ่งตรงกับช่วงเทศกาลต้อนรับปีใหม่ 2569 พอดี จะสามารถให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่ชื่นชอบสตรอเบอรี่ได้เข้าชมแปลงปลูกเก็บผลสตรอเบอรี่อีกด้วย ตนเองได้ไปจนถึงตลอดเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของการท่องเที่ยว และในปีที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี ส่วนผลสตรอเบอรี่ช่วงนี้ต้องนำมาจากไร่สตรอเบอรี่ของครอบครัวนำมาขายรับรองนักท่องเที่ยวในช่วงนี้ ในราคากล่องละ 150 ถึง 320 บาทขึ้นไป อยู่ที่ขนาดและน้ำหนัก นอกจากนี้เพื่อเป็นการจำลองบรรยากาศการท่องเที่ยวแบบภาคเหนือ จึงได้มีไอเดีย ปลูกไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาว รอบแปลงสตรอเบอรี่ เช่น เสี้ยนฝรั่งหงอนไก่แดง คอสมอส มาร์กาเร็ต สร้อยไก่และเบอร์นีน่าเป็นต้น ซึ่งขณะนี้ดอกไม้กำลังเบ่งบานสวยงาม เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมและเก็บภาพ แม้จะไม่ได้ซื้อสินค้า แต่ทางร้านก็สามารถเข้ามาชมและถ่ายรูปกันได้ฟรีๆ และสามารถหยอดตู้ให้ค่าบำรุงกันได้ ช่วงบรรยากาศเป็นบรรยากาศท่ามกลางวิวฉากหลังที่เป็นทิวเขาเทือกเขาปะล้าอย่างสวยงาม และพื้นที่ติดกันยังเป็นลานกางเต็นท์รวมถึงพื้นที่โดยรอบของพื้นที่ยังมีลานกางเต็นท์รองรับนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งได้เป็นจำนวนมากอีกด้วย ได้มากางเต็นท์นอนสัมผัสอากาศหนาวเย็นสัมผัสธรรมชาติ และชมวิวทิวทัศน์ของเทือกเขาปะล้าอย่างสวยงาม อีกทั้งจุดท่องเที่ยวที่สำคัญห่างจากแปลงสตรอเบอรี่ประมาณ 2-3 กิโลจะเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดเช็คอินของการท่องเที่ยว และเป็นจุดชมวิวที่ถูกขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยให้นักท่องเที่ยวได้มาแชร์ภาพ และถ่ายทำคอนเทนต์นำไปอวดโฉมลงสื่อโซเชียลกันได้อีกด้วย